พอท่านนายก
เครื่องมันเก่าแล้ว
มันสมควรที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน ในเรื่องของงบกองทัพ
ก็กำลังคิดอยู่ ก็ต้องดูงบประมาณ
อืม
นะ
ท่านครับอย่างเครื่องที่มีปัญหาอย่างเงี้ยครับเราได้มีการตรวจสอบก่อนออกหรืออะไรยังไงไหมครับ
เขาก็ตรวจสอบอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ท่าน
นะ
ท่านคะในส่วนนี้ก็ถือว่างบกองทัพก็ยังมีความจำเป็นในการที่จะซื้อยุทโธปกรณ์
มัน ก็รถก็เครื่องมันเก่าเท่านั้นน่ะ
อืม
เครื่องมันเก่าเขาใช้มานาน
อืม
นะ
เมื่อวานท่านนาย
30 กว่าปี
กบอกว่ามันยังมีความจำเป็นอยู่ในเรื่องของงบกลาโหมจากกรณีที่เครื่องเสียเนี่ยทำให้เห็นว่างบกลาโหมยังจำเป็นอยู่ตรงนี้ท่านมองว่ายังไงครับ
ไม่จะไปมองไงก็จำเป็นอยู่แล้วนะ
อืม
เพราะก็เราก็ใช้กันไปตาม เราก็ไม่ได้มากขึ้นนะ งบก็เท่าเดิมทุกอย่าง
อืม
ก็เป็นไปประมาณ 7.5%
แต่ว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นมันสามารถหักล้างกับข้อกล่าวหาของบางพรรคที่บอกว่าจะลดงบกองทัพได้ใช่ไหมคะท่านคะ
ก็ งบกลาโหมเนี่ยมันมีความจำเป็นเพราะมันต้องใช้กับประชาชนด้วยนะ แล้วก็ใช้กับการป้องกันประเทศด้วยเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็น ก็ไปคิดดูแล้วกัน
ครับ
ขอบคุณครับ